สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแม่เพชรเด้อครับพี่น้องครับ มารับชมต่องวดครับ ว่าแม่เพชรจะให้แนวทางต่องวด งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ตัวใดเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ ของแม่เพชรนี่แตกบนแตกล่างเด้อครับพี่น้องครับ เอา บ่าวเฒ่าบ่หลายเนาะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาครับ บ่ได้มาหาแม่เพิ่นครับ เอางวดนี้ครับ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับแม่ ครับผม
อยู่บ่
ครับ สวัสดีครับแม่เพชร สวัสดีครับผม ครับ <laughs> โอ้ นำบ่ได้มาหาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ ครับ
เจ้าว่าสิมาเอาอยู่ เจ้าบ่ได้มา
แม่นครับ คุยกับแม่เพชร
เลขมันหมดเข้าคัก ครับ รอบนี้นี่
โอ้
นี่ลงยูทูบนี่ นี่
ครับแม่
นี่เอาให้ซุ่มลงกับอันนี้
ครับ นี่บ่แม่ 94
อ๋อ โอ้ เอาเบิ่งอยู่ในไลน์เนี่ย
ครับ แม่นอยู่แม่ เห็นแม่ที่ส่งมาให้อยู่ครับผม 94
ก็จังซี่
14
เออ แต่ว่า 594 บ่ได้ส่งให้ไผ เจ้าของซื้อเอาเอง
โอ้ ครับ สามตัวนี่ 494 เนาะแม่เนาะ
สูตรของมันน่ะ 494
โอ้
แต่ว่าจ้าเพชร
นี่ของงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ ค่ะ งวดวันที่
งวดที่ผ่านมา
1 สิงหาครับท่านผู้ชมครับ
เออ
94 โอ้
94 รอง 16
94 รอง 16
ตามสูตรมัน
โอ้ 94 วิ่ง 9 รอง 4
เออ นี่แหละ ตามวิ่ง โอ้ เอาคักๆ ก็ว่าเอาคักๆ
ชุดสามตัว 494 415
คันข่อยเอาเลขให้เจ้าไปเหมิดชุด ข่อยว่าเด็ด 26 27 อีกตัวหนึ่งนี่
ครับ
05 ข่อยบ่ปล่อยหมู่เจ้านั่น
ครับ
ข่อยยังว่าอยู่ โอ้ย ข่อยปล่อยตัวนี้ก็คือ 05 นี่สูตรของมัน 2
14 โอ้ 14 ก็ตรงๆนะแม่เนาะ ครับ ชุดกัน
มันเข้าสูตรที่
ครับผม
มันเข้าสูตรที่เฮ็ดได้ 17 กับ 16 นั่นนะ บาดก็ไม่เฮ็ด 27 26 มันบ่เข้า
ครับ
วันนี้มันจังเข้าสูตรเก่านั่นแหละ
เอา
ตามสูตรนั่น
94 นี่ตัวเน้นเลยบ่ครับ
ค่ะ ตัวเน้นเลย
ตัวเน้น ค่ะ 94 ตัวเน้น
มัน ครับ มันมีสูตรของมัน เดี๋ยวๆ บอก
<laughs> เอา
บ่ต้องหาผู้ใดเลย
บ่ต้องหาเนาะแม่เนาะ
ว่าข่อยนั่นมีแต่อันว่าบ่าวเฒ่าคือบ่มาเอาเลข ข่อยยังว่าอยู่
มีงวดเมื่อกี้แล้วแม่
นี่สูตรนี่ ครับ เอาสูตรนี่เฮ็ด เลขออก 07 ปั๊บ ข่อยสิเฮ็ดได้ 17 กับ 16 สูตรมันนั่นปล่อย
ครับ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ แม่เพชร
เผลอๆ เผลอๆ หาว่ามันบ่เข้า มันก็เข้า
ครับ
16 2 0 5 ปาด
ตัวหนังสืองาม
ปาดแหละถืกเลขสามตัวก็ดี
94 ตรงๆ 14 ตรงๆนะแม่เพชรเนาะ
494 เลขล่าง 1 อัน 42
ครับ
415 เลขล่าง 14 สูตรมันน่ะตามสูตรมันน่ะ
โอ้ สูตรแม่เพชร
อีหยัง 2514 มันอีหยังอีก
2565 2565 บนสิออก 514 วะ
จ้ะ
เออ อ่ะ
เอา
2565
ครับ
ใช่เหรอ ข่อยเมียเก่ง ข่อยเอาตัวข่อยเขียนของกลางไว้เลย นี่ นี่
ครับ
นี่ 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 เด็ดไปเลยเนาะ
โอ้ นะครับ เอา
เด็ดตามสูตรเก่านี่เอาเด็ด
ครับ
เด็ดนี่ 483 683
ครับ
คันว่าสิบ่เอา 683 แต่มันก็มีในใจอีกสูตรหนึ่งอยู่ ก็เลยเอาใส่
ครับ
683 บาดอีกสูตรหนึ่ง 404 นี่
ครับ
404 นี่บนอย่างเดียวนี่ บาดนี้เลขล่างเนี่ยมันสองสูตร 03 เนี่ย
ครับ ตรงกัน 03
เออ สอง อันนี้สูตรนี้ก็ได้ 03 อันนี้สูตรนี้ก็ได้ 03
ครับผม
เอาก็เอาตามนั่นแหละเนาะ
ครับ
03 ล่าง
03 ล่าง
เออ 03 ล่าง
ครับ
อย่ามาแล่น 03 ล่างก็เกิดแล่นเป็น 02 ล่าง คืองวดนั้นหงายตึมโลด
โอ้ เออ 03 เขียนให้เน้นๆ เลยบ่ครับ
มันสองสูตร
มันสองสูตรได้ 03
นี่สูตรหนึ่งได้ 483 683 อีกสูตรหนึ่งได้
ครับ
404 เออ คือกันกับวังหัน อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งได้ 415 เลขล่าง 14 อีกสูตรหนึ่งได้
ครับผม ครับ
494 เลขล่าง 42
ครับ
ตามสูตรมันนั่น ข่อยก็จักสิว่าจังได๋ บาดนี้ตกกันได้นี่
ครับ
กัน นี่กัน เบิ่งรูดข่อยรูดทั้ง 8 ทั้ง 3 ทั้ง 0
ครับ เอาแม่ ตัวชุดบนนี่ตัดเอาบ่ 83 นี่บ่
บนได้นี่ จ้า บน กันบน บนอย่างเดียว บน กะตัดเอากะ 48 84 43 34 กะตัดเอา
ค่ะ
ครับ
เออ แต่ว่าข่อยบ่ตัดแล้ว วังหันข่อยซื้อแต่ 9449
ครับผม
วังหัน
ครับ
83 38
เนาะ แค่นั้นเนาะครับเนาะ
4004
ครับ
เอา
แค่นี้เนาะครับ
แต่ว่าเน้นตัวนี้ นี่ ตัวนี้กับ ครับ 04 นี่ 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 นี่สิเนาะ นี่ นี่จังซี่เด้นี่
ครับผม
อันนี้ได้สามตัวนี่ จัดไว้แล้ว
ครับ
ล่าง 03 ก็มีแล้วนี่
ครับ
นี่ตัวกันบ่เอาซะบัดนี้ นี่ตัวกันก็ นี่ก็ 400
เอามันก็มี 38 อยู่แล้วครับ
38 8
กันก็ 50
ต้องมาใส่ 30 กับ 05 50
30 ก็อยู่นี่แล้วครับผม 30 ก็อยู่แล้ว
30 ก็อยู่นี่แล้ว
กัน 50 นั่นตัวครับแม่
ผู้ใดมีโชคก็บนล่างเอาเลย
แม่นครับแม่ ผู้ใดมีโชคเนาะแม่เนาะ เอา ได้โชคนำแม่เพชรเพิ่นบ่แม่
50 05
ได้นำเพิ่นบ่
บ่ได้มาหาแก
เออ ก็อีกตัวหนึ่งเด้อ 85
85
85 58
ครับ
แต่ว่าถ้าคือเก่า ถ้าคือเก่ามันก็บ่ออกดอก แต่ว่ากันไว้ซื่อๆ
กันไว้บ่แม่เพชร
จ้ะ มีหมดเท่านี้ เลขรูดบาดนี่
ครับ วิ่ง
รูดวิ่งนั่นล่ะ 8 8 กับ 3 นี่ล่ะ
คือ 8 กับ 3 ตัวที่เน้นให้เลยนะครับเนาะ
จ้า จ้า
โอ้
กับ 0 นั่นล่ะ บ่เอาใส่ดอก 0
ครับ แม่น
มันหลายตัว บางหันก็ใส่เทิง 9 เทิง 4 เทิง 1 มา
ปฏิมา
0 ก็มีแล้วเด้นี่เนาะ
ครับแม่นแม่
ระวัง
มีโชคได้
เอาแม่
อันเนี้ย
งวดเมื่อกี้นี่ เด่น เด่นทั้งเก้าเนาะครับเนาะ
โอ้ย ก็
เก้ากับสี่
จังได๋สิ ข่อยเว้าร้องเพลงอะไร ข่อยก็ยังว่านี่ นี่ อันนี้มันเด่นมากสิ นี่ข่อยว่า ข่อย
ครับ
นี่ 494 นี่
ครับ
นี่ข่อยบ่ตั๋วดอก นี่บาดนี่ข่อยเลยมาซื้อ 594 ข่อยก็เลยเขียนนี่
ครับผม
สูตรของมันนี่มันมีเท่านี้ นี่
ครับผม ครับ
ข่อยเลยว่า โอ้ย หก
นี่งวดที่ผ่านมาเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้า งวดที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับ
นี่
นี่แม่เพชร
วิ่งเก้า
ครับ เพิ่นก็ส่งไลน์มาอยู่ครับผม นี่ครับ ชุดงวดวันที่ 1 นี่ครับ 94 ตรงๆ ตัวที่แม่เพชรเพิ่นเน้น และก็ชุดกันของแม่เพชรเพิ่นมี นี่ครับ 14 ครับพี่น้อง
บ่แม่นชุดกันเด้ ชุดเด็ดเด้นี่
ชุดเด็ดบ่แม่เพชร
จ้ะ โอ้ ชุดเด็ดเลย 494 เลขล่าง 44 415 เลขล่าง 14
นี่แม่เพชร
นี่กันนั่น 42 14 15
นะครับ
แต่ว่าก็ 14 อยู่ ไปเขียนว่ากันซื่อๆ 15
นี่แหละครับ
เออ
จังหวะนี่ครับ มา
แต่ว่าตาม ก็ว่าหมู่เจ้าสิมาบ่มา เออ
ได้ต่องวดเลยเนาะแม่เพชร แม่เพชรเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เลขแล้วนะ ข่อยแล้วก่อนหมู่ เพราะว่าเลขคำนวณซื่อๆ
ครับ
เนาะ มันบ่เลข มันเป็นเลขนอนเอา เลขนั่งเอา
เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดเด็ดแม่เพชร
ค่ะ
483 463 นี่ เน้นหางใดแม่เพชร วงให้เน้นหางใด
ข่อยก็เน้นนี่แหละ
เอานี่ครับ
483 ตามสูตรมันเนาะ
ครับผม
483 นี่
483
เออ เลขล่าง 03 ก็เน้น 03 ล่างนี่
ครับ 03 ล่าง
03 ล่างนี่ มันจะเป็นจังใดก็แล้ว
โอ้ ล่างเม็ดเดียวเนาะ เออ น้องเพชร
เม็ดเดียว
ชุดบนนี่ก็ตัด
จ้ะ
83
83 38
83 38 40 04
ข่อยเคยเก็งเลขถืกเด้อ 40 ล่าง 04 บน ข่อยถืกตอนข่อยว่าสิเป็นบ้าเนาะ ถืกสองเนาะ ยายต้อยเนาะ ยายต้อยก็ถืกนำ เออ โอ้ย มาถืกคักแน่แต่ว่าซั่น
แม่เพชร 483 นี่
ค่ะ
ชุดเน้น
ค่ะ
สองตัวเน้น 83
ค่ะ เน้น 83
เนาะ 38 นี่กัดตัวรองไว้
ค่ะ
เน้นตรงๆ คือ 83
จ้า
40 04 เน้นตัว 04 เนาะแม่เพชรเนาะ
จ้ะ มัน ครับ ตามสูตรมัน ตามสูตรมัน ถ้ามันเข้านี่มันบ่หลายๆ ตัว
ถ้าวิ่ง วิ่ง 8
รอง 3
วิ่ง 8 รอง 3 กับมาตัว 83 ที่แม่เพชรเด่น ชุดกันเนาะครับเนาะ 0550 8558 โอ้ แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าบ่หลายคู่
บ่หลาย พอดีพองาม
พอดีเนาะแม่เพชรเนาะนี่ครับ
จ้ะ ถือว่าพอดีพองาม บ่ได้หลายอักลาก
ครับผม แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
แคปเด้อ แม่เพชร ค่ะเด้อ
นี่ครับแม่เพชร
ค่ะ คือ
ปล่อยต่องวดนะครับ 16 สิงหาคม
คือเก่ามันออกเลย
2565
483 เลขล่าง 03
ครับ 483 ครับ
ถ้ามัน
683 404 แม่เพชรเน้นนะครับ 483 ชุดหางดี ชุดเน้นที่ 483 ล่างแม่เพชรฟันตรงๆ เลยบอกแม่เพชร
จ้ะ 03
03
ถ้ามันออกคือ 417 นั่น
ครับ ล่างตัวเดียว
ถ้ามันออกเหมือน 417 มันจะออก
ครับ
404 เลขล่าง 03
ครับ
ตามสูตรของมันนะ
สองตัวครับแม่เพชร สองตัวก็ 83 38
ถ้ามันออกก็มันก็ไกลอยู่ฝ่าย
4004 ครับ
แต่มัน
นี่ครับ
ข่อยเป็นคนบอกจังซี่ตรงๆ
เอา คลิปนี้ขอบคุณแม่เพชรครับผมครับแม่เพชรครับ
จ้า จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเงินไหลนองทองไหลเข้าเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้า จ้า โอ้ยไหลมาในแม่จ้า
ครับ เอา
บ่ว่าสิ บ่อัน
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
มาอีกคือเก่าจ้า